สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะยังสอนอยู่ในบทที่ 7 อยู่นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนหัวข้อใหม่เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบเรียนเล่มสีฟ้านะคะ หน้าที่ 51 นะคะ เดี๋ยวไปทบทวนคำศัพท์หน้าที่ 51 กันก่อนนะคะ ไปดูคำศัพท์หลักทั้งหมด 6 คำพร้อมนะคะ อ่านตามเหล่าซือได้เลย ชูฝาง ชูฝาง ห้องหนังสือ ฉูฝาง ฉูฝาง ห้องครัว เคอทิง เคอทิง ห้องรับแขก ฮัวหยวน ฮัวหยวน สวนดอกไม้ จั่วฟั่น จั่วฟั่น ทำอาหาร เจียวฮวา เจียวฮวา รดน้ำต้นไม้ ต่อไปไปดูคำศัพท์เสริมนะคะ เว่ยเซิงเจียน เว่ยเซิงเจียน ห้องน้ำ ฝอถัง ฝอถัง ห้องพระ ว่อชื่อ ว่อชื่อ ห้องนอน เชอคู่ เชอคู่ ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 53 นะคะ หน้า 53 วันนี้เราซื้อสอนทั้งหมด 2 หมวด มีด้านบนและด้านล่าง เดี๋ยวไปดูขยายคำศัพท์ที่อยู่ด้านบนก่อนนะคะ ไปดูซิว่าวันนี้มีคำศัพท์อะไรให้เรามาขยายเป็นวลีจากวลีเป็นประโยคนะคะคำที่ 1 ใจ ใจแปลว่าอยู่ที่ หรือว่าอยู่ก็ได้นะคะ ต่อไปใจมา ใจมา อยู่ไหม อันนี้แปลตรงตัวเลย ต่อไปป้าปะใจมา ป้าปะใจมาแปลว่าคุณพ่ออยู่ไหม ต่อไปหนีเตอป้าปะใจมา หนีเตอป้าปะใจมาแปลว่าคุณพ่อของเธอหนีเตอแปลว่าของเธอนะคะ คุณพ่อของเธออยู่ไหม ต่อไปกรอบที่2ชูฝาง ชูฝางห้องหนังสือ ใจชูฝาง อยู่ที่ห้องหนังสือ ป้าปะใจชูฝาง คุณพ่ออยู่ที่ห้องหนังสือ我的爸爸在书房คุณพ่อของฉันอยู่ที่ห้องหนังสือ ต่อไปกรอบที่3จั่ว จั่วคำเดียวแปลว่าทำนะคะ ต่อไปจั่วเฉินมะ ทำอะไร ใจฮัวหยวนจั่วเฉินมะใจแปลว่าอยู่ที่ใช่ไหมคะฮัวหยวนสวนดอกไม้ อยู่ที่สวนดอกไม้ทำอะไร ต่อไปเติมประธานด้านหน้าไหนนายใจฮวาหยวนจั่วเฉินมะ คุณย่าอยู่ที่สวนดอกไม้ทำอะไร ต่อไป กรอบนี้เป็นคำถามนะคะเด็กๆกรอบนี้จะเป็นคำตอบฮวาหยวนสวนดอกไม้ ใจฮวาหยวน อยู่ที่สวนดอกไม้ ใจฮวาหยวนเจียวฮวาเจียวฮวาแปลว่าอะไรคะ รดน้ำต้นไม้อยู่ที่สวนดอกไม้กำลังรดน้ำต้นไม้ต่อไปสุดท้ายไหนนายใจฮวาหยวนเจียวฮวาคุณย่าอยู่ที่สวนดอกไม้กำลังรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะคะอันนี้เป็นการขยายคำศัพท์จากศัพท์หนึ่งคำกลายเป็นวลีสั้นๆแล้วก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ นี่อันไหนที่เป็นประโยคที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะมีจุดหรือมีเครื่องหมายอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ต่อไปหัวข้อด้านล่างนะคะเรียนรู้หมวดคำอักษรจีน วันนี้หมวดคำหมวดแรกนะคะคือหมวดหู่จื้อโถ หมวดนี้เขาบอกว่าภาษาจีนตัวไหนที่มีตัวนี้อยู่ด้วยมักจะเกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวพันกับ บ้านหรือประตูนั่นเองนะคะบทเรียนเรามีคำว่าฝางฝางคำเดียวแปลว่าห้อง ห้องเกี่ยวข้องกับบ้านหรือเกี่ยวข้องกับประตูไหมคะแน่นอนห้องก็ต้องอยู่ที่บ้านแล้วนะคะแล้วก็ห้องเนี่ยก็ต้องมีประตูด้วยใช่ไหมคะเด็กๆฝางประตูต่อไปฉางจื้อโถเกี่ยวข้องกับหน้าผาหรือที่พัก ก็ได้นะคะอันไหนก็ได้บทเรียนเรามีคำว่าฉูฝังที่แปลว่าห้องครัวฉูฝังห้องครัวเนี่ย มันก็ต้องอยู่ที่ไหนคะเด็กๆอยู่ในที่พักหรือที่บ้านนั่นเองใช่ไหมคะต่อไปเหมือนจื้อขว้าง เกี่ยวข้องกับประตูตัวนี้ถ้ามีตัวนี้อยู่ด้วยจะเกี่ยวข้องกับประตูบทเรียนเรามีคำว่าเจียนเจียนแปลว่าห้อง เจียนแปลว่าห้อง เพราะฉะนั้น ห้องก็ต้องมีประตูอีกแล้วเห็นไหมคะเกี่ยวข้องกันเสมอต่อไปสั้นเตียนสุย ตัวนี้เรียกว่าซันเตียนสุยน้ำสามหยดนะเกี่ยวข้องกับน้ำบทเรียนเรามีคำว่าเจียวเจียวที่แปลว่ารดน้ำต้นไม้ค่ะเด็กๆเจียวนะเวลาเราจะรดน้ำต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องใช้น้ำใช่ไหมคะต่อไปสุดท้ายเฉาจื้อโถ จะอยู่ด้านบนของคำศัพท์ต่างๆตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับพืชผักต่างๆนะคะบทเรียนเรามีคำว่าฮวา แปลว่าดอกไม้ดอกไม้ก็เป็นหนึ่งในของชนิดของพืช อันนี้เขาบอกว่าภาษาจีนตัวไหน ที่มีหมวดคำพวกนี้อยู่ด้วยอาจจะ ทำให้เดาได้นะคะว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนคนจีนเนี่ยวาดเป็นรูปภาพเกี่ยวข้องเลียนแบบธรรมชาตินั่นเอง ต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ เปิดไปที่หน้า 51 นะคะ หน้านี้เราซื้อเก็บ 5 คะแนน นักเรียนต้องทำทั้งหมด 3 อย่าง อย่างที่ 1 โยงเส้น โยงเส้นนะคะ เดี๋ยวเราซื้อบอกว่าโยงแบบไหน อย่างที่ 2 ระบายสี รูปภาพเล็กๆนะคะ ระบายสี อย่างที่ 3 แต่งประโยคตามรูปภาพ นะคะเดี๋ยวเราเสืออธิบาย ก่อนอื่นให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพก่อน คำศัพท์กับรูปภาพนะคะ คำศัพท์นั้นจะเป็นชื่อห้องต่างๆภายในบ้าน ฝั่งซ้ายให้จับ กับฝั่งขวาก่อน อย่างคำว่าชู นักเรียนก็ไปเปิดดูว่าห้องไหนในบ้านที่ขึ้นต้นด้วยชู มันคือห้องหนังสือใช่ไหมคะ ที่ขึ้นต้นด้วยชูก็จะเป็นชูฝาง จับชูมาคู่กับฝาง แล้วชูฝางแปลว่าอะไร มันแปลว่าห้องหนังสือ มันคือห้องนี้ ก็โยงชูฝางแล้วก็โยงมาหาห้องหนังสืออีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะคะ ต่อไปอย่างข้อหนึ่งเนี่ยคำว่าเคอ นักเรียนไปดูว่าห้องไหนที่มีคำว่าเคอขึ้นต้น เราซื้อใบให้ เคอทิง ห้องอะไรคะ เคอคู่กับทิง เคอทิง แปลว่าห้องรับแขก ก็โยงคำว่าทิงไปหาห้องรับแขกอีกทีหนึ่ง มีทีวีดูอะไรแบบนี้เห็นไหมคะ จากนั้นนักเรียนโยงให้เสร็จให้ครบก่อน มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 มี 5 ข้อนะคะ จากนั้นให้นักเรียนดูอย่างข้อ 1 ป้าปะ ป้าปะคือคุณพ่อ เราก็ต้องดูว่าคุณพ่อคือคนไหน ป้าปะใจ ใจแปลว่าอยู่ที่ ป้าปะใจ คุณพ่ออยู่ที่ คนนี้คือคุณพ่อใช่ไหมคะ พ่ออยู่ที่ห้องชูฝาง แปลว่าห้องหนังสือ นักเรียนก็เขียนชูฝางลงไปก่อน แล้วพ่อทำอะไรอยู่ พ่อกำลังอ่านหนังสืออยู่ ก็เขียนว่าขั้นชู ต่อท้ายได้เลย ป้าปะใจชูฝางขั้นชู คุณพ่ออยู่ที่ห้องหนังสืออ่านหนังสือ จากนั้นใส่จุด ต่อไปข้อที่2 ตี้ติ ตี้ติแปลว่าน้องชาย นักเรียนก็ดูก่อน อันไหนนะคือน้องชาย อันไหนคือน้องชาย อันนี้ น้องชายอยู่ที่ห้องไหน ดูก็รู้แล้วว่าอยู่ห้อง นอน ใช่ไหมคะ วอชื่อ เดี๋ยวนักเรียนก็จะโยงวอชื่อ โยงแบบนี้ น้องชาย คำว่าใจเนี่ย ไม่มีเลย มันหายไปทุกข้อเลย เขาให้นักเรียนเติมเองนะคะ นักเรียนก็เติม คำว่าใจลงไป อันนี้ต้องเติมเอง ข้ออื่นๆก็ไม่มีเหมือนกัน ก็เติมเอาเองได้เลยนะคะ ตีติใจ น้องชายอยู่ที่ อยู่ที่ไหน เมื่อกี้เรากำลังดูกัน น้องชายคือคนนี้ ห้องนอนใช่ไหมคะ คำแรกเป็นชื่อสถานที่ก็เขียนว่าชื่อห้องนอนภาษาจีนแล้วน้องชายทำอะไรอยู่สิ่งที่เขาทำอยู่คือนอนหลับนั่นเลยก็เขียนคำว่านอนหลับติดกันได้เลย เวลาเราจะเติมนะคะเป็นชื่อสถานที่กับสิ่งที่คนนั้นกำลังทำอยู่ก็คือเขียนคำว่าว่อชื่อแปลว่าห้องนอนแล้วก็ชุยเจี้ยวนอนหลับแล้วก็ใส่จุดแค่นี้เอง ต่อไปข้อ3มาหมานักเรียนจดไว้เองนะคะว่ามาหมาเดี๋ยวเราซื้อจะบอกว่าคำข้างหน้าเนี้ยแปลว่าใครมาหมาคือคุณแม่เราก็ดูว่าคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ตรงนี้ ก็คือต้องเป็น หัวหยวนสวนดอกไม้ใช่ไหมคะหัวหยวนแล้วก็โยงลงมา เราก็เขียนคำว่าจ้ายคุณแม่อยู่ที่ชื่อสถานที่ที่คุณแม่อยู่คือ หัวหยวนสวนดอกไม้สิ่งที่แม่ทำอยู่ก็คือเจียวหัวรดน้ำต้นไม้ก็เขียนติดกันไปเลย สวนดอกไม้แล้วก็เขียนคำว่ารดน้ำต้นไม้แล้วก็ใส่จุดแค่นี้เองค่ะเด็กๆต่อไปข้อที่4ข้อที่4คือเหย่เหย่คุณปู่ เหย่เหย่คุณปู่ นักเรียนก็ดูว่าคุณปู่อยู่ห้องไหนทำอะไร นักเรียนก็ไปดูคำว่าดูทีวีหรือดูโทรทัศน์นะคะว่าอยู่บทไหนจะเป็นบทแรกๆที่เราเรียนกันแล้วตอนเทอม1นะคะเปิดดูในหนังสือได้เลยต่อไปสุดท้ายไหนนายคุณย่า คุณย่าอยู่ห้องไหนนักเรียนก็เขียนจ้ายแปลว่าอยู่ที่ก่อน แล้วก็เขียนชื่อสถานที่ที่คุณย่าอยู่คือห้องครัวฉูฝาง แล้วก็สิ่งที่ย่าทำอยู่คือทำกับข้าวก็เขียนคำว่าจั่วฟั่นทำกับข้าวต่อได้เลย ไหมคะแค่นี้เอง เติมชื่อสถานที่กับสิ่งที่เขาทำอยู่ติดกันได้เลยแบบนี้แบบตัวอย่างข้อที่1เห็นไหมคะเขียนติดกันแล้วก็ใส่จุดเครื่องหมายจบประโยคด้านหลังแบบนี้นะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า53หน้านี้เตรียมสีไม้1สีนะคะเดี๋ยวทำพร้อมเราซื้อเลยสีไม้1สีเดี๋ยวเราซื้อออกเสียงให้นะคะ ระบายสีอักษรจีนให้ตรงกับพยัญชนะที่กำหนดให้ พยัญชนะที่กำหนดให้คือตัวชื่อ ตัวชื่อ ชื่อเราซื้อจะอ่านภาษาจีนให้นักเรียนทีละคำนักเรียนว่าคำไหนบ้างที่ออกเสียงพยัญชนะตัวชื่อก็ระบายสิ่งนั้นลงไปได้เลยไม่ได้มีสิ่งเดียวไม่ได้มีอย่างเดียวนะคะมีหลายคำเลยในนี้ พร้อมนะคะ หยิบสีขึ้นมาแล้วนะคะ ภาษาจีนตัวไหนที่ออกเสียงขึ้นต้นด้วยชื่อ ตัวคำที่หนึ่งตา ตา ตามีเสียงชื่อนำหน้าไหมคะเป็นพยัญชนะตัวชื่อไหมคำว่าตา ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องระบายนะคะถ้าใช่นักเรียนก็ระบายลงไปได้เลย เราซื้อไปเร็วนิดนึงนะคะถ้านักเรียนคิดว่ามันขึ้นต้นด้วยตัวชื่อนักเรียนสามารถจุดไว้ก่อนได้แล้วค่อยกลับมาระบายถ้าระบายไม่ทันนะคะ ต่อไปพิซซ่าอ่านว่าชื่อ ในพิซซ่าอ่านว่าชื่อ ชื่อ ชื่อ แก้วน้ำอ่านว่าจิ๋ว จิ๋ว จิ๋ว กาน้ำชาอ่านว่าเซิง เซิง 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 ต่อไปจานเปล่า ที่อยู่หน้าเด็กผู้ชายอ่านว่าชื่อ ชื่อ ชื่อ ต่อไปจานข้าวซี ซี ซี ต่อไปมะม่วง มะม่วงนะคะอ่านว่าชุย ชุย ชุย ต่อไปลูกส้มอ่านว่าช่าง ช่าง ช่าง ต่อไปแตงโมนะคะเลอ เลอ เลอ ต่อไปแอปเปิลนะคะอ่านว่าจู จู จู ต่อไปถ้วยนี้นะคะในถ้วยอ่านว่าชู ชู ชู ต่อไปแก้วน้ำชื่อ ชื่อ ชื่อ ต่อไปขนมปังนะคะเจียว เจียว เจียว ต่อไปขนมเค้กฮวา ฮวา ฮวา สุดท้ายนะคะคำที่อยู่ในผักชื่อ ชื่อ ชื่อ เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนระบายสีครบถ้วนดีแล้วสมบูรณ์ใช่ไหมคะมีหลายๆคำเลยที่ออกเสียงขึ้นต้นด้วยตัวชื่อที่ออกเสียงด้วยพยัญชนะตัวชื่อนะคะต่อไปเราซื้อสั่งคัดลายมือ หน้า57คัดลายมือหน้า57ให้นักเรียนคัด2คำด้านบน ไม่มีลำดับขีดแล้วนะคะวันนี้จะเป็นคำศัพท์เป็นคำๆอย่างเช่นคำที่1ฉูฝังนักเรียนก็คัดฉูฝังฉูฝังฉูฝัง ต่อไปขั้นชูอ่านหนังสือขั้นชูขั้นชูขั้นชูอันนี้นะคะคัดแค่2คำนี้วันนี้เราซื้อสั่งงาน3หน้า51นะคะหน้านี้เก็บ5คะแนน53แล้วก็หน้านี้57นะคะทำงานมาส่งเหล่าซื้อให้เรียบร้อยพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆใจเจียนบ๊ายบาย